สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา มาบอกแล้วกันนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยยี่ห้อเดียวกัน แต่บางครั้งอะ เราสั่งซื้อ เวลา ยังไงอะ เวลาต่างกัน ซื้อคนละปีว่างั้น อันนี้ซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้ว สองปีได้นะจำไม่ได้เหมือนกันซื้อจาก Lazada นี่แหละ แล้วพอมาปีนี้ แบตเตอรี่รูปลักษณ์มันเปลี่ยนไป นะ ดูเอา นะครับ แต่ทางร้านก็บอกว่า มันเป็นของแท้แหละ แต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือผมใช้กับเจ้า โกโปร Hero เจ็ด Black นะ ตัวนี้ สองปีละ เก็บไฟ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ อาจจะได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แบตมันหมดบ่อย นะครับ เราก็เลยสั่งซื้อตัวใหม่มา จริงๆสั่งซื้อรุ่นเนี้ย สั่งซื้อมาสองก้อนนะ อีกก้อนหนึ่งมันหัว หัวตรงเนี้ย มันหลุดออกไป นะครับ มันเลยใช้ไม่ได้ เราก็เลยตั้ง ตั้งทิ้งไว้ เราก็เลยสั่งซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ สองเจ้าแล้ว เกิดปัญหาเดียวกันเด๊ะเลย ปัญหายังไงนั้น ก็คือ เรา ใส่เข้าไปในกล้องใช่ไหม ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ย แล้วถ่ายอ่ะ มันก็ถ่ายใช้งานได้ปกติ แต่ปัญหาก็คือ เมื่อใส่ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีขึ้นไปเลยดีกว่านะ กล้องเปิดไม่ติดครับ เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะฮะ ต้อง ทำการถอดแบตออกจากแปะ ออกจาก จากเต้า เต้ามันเนี่ย เบ้า เบ้ามันเนี่ย อ่า ถอดแบตออกนะฮะ ก็คือการดึง แล้วใส่ใหม่ ถึงจะใช้งานกล้องได้ นะครับ ต้อง ต้องใช้ ถึงจะใช้งานกล้องได้ ร้านแรกเราซื้อจากอยุธยา ซื้อมาสองก้อน เราก็ไม่ได้เอะใจนะ เราคิดว่ามันโอเคนะ ก็เทเลซินเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เราก็ทิ้งไว้เนิ่นนานเป็นเดือนกว่าเราจะได้ใช้งานกล้อง เราขับรถไปเที่ยว แล้วกดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ทีนี้เราเจอปัญหาแล้ว แต่ ปัญหาของมันก็คือ มันประกันคืนเงินแค่เจ็ดวันไง แต่เนี่ย มันละเลยไปประมาณ เกือบเดือนอะ แล้วเราก็ติดต่อทางร้านไป ทางร้านก็ จะไม่เคลมให้นะ แต่เราบอกว่ามันใช้งานไม่ได้ จะให้เราทำไง เพราะกล้องของเรามันเป็น ควิก ควิก หมายถึงแบบถ่ายเร่งด่วนอะ กดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะถ่ายเดี๋ยวนั้นเลย แล้วกดปุ่มนี้มันก็จะหยุดไง แต่เผอิญเราขับรถอยู่เราอยากได้ช็อตเด็ดๆ อ่า เราขับรถอยู่เราอยากได้ช็อตเด็ดๆ เราอยากได้ช็อตเด็ดเดี๋ยวนั้นน่ะ กดปุ๊บกล้องไม่ติดเราขับรถเลยเป้าหมายที่เราถ่ายแล้วไหม มันก็ทำให้เราแบบ เสียอารมณ์อะ แบบ เราพลาดโอกาสอะ พลาดช็อตเด็ดไปอะ เข้าใจไหม ทั้งๆที่เออ ก้อนเนี้ยสองปีแล้ว แม่งใส่ไปเถอะ ใส่ไว้เป็นวัน สองวัน สามวัน ถ้าแบตมันไม่หมดอะ ยังไงมันก็กดติด แต่ตัวเนี้ยคงไม่ต้องถึงสามวันหรอกพี่น้อง ยี่สิบนาทีพอ เปิดไม่ติด ร้านแรก เราส่งคืนไปแล้ว ทีนี้เขาตอบกลับมาแล้วว่าให้ตรวจสอบสินค้า อ่ สิบสี่วัน เดี๋ยวเขาจะคืนเงินให้ เราก็ส่งไปละ แต่อันเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราสั่งอีกร้านหนึ่งดีกว่าเว้ย สั่งที่ระยองอันนี้มาจากเมืองแกลง เหมือนกันเลย นะ แต่สองร้าน ร้านแรก แตกต่างกันตรงที่ว่าไอ้เครื่องหมายบวกลบอ่ะมันอยู่ข้างบนเว้ย อยู่ข้างบนนี้ แต่หน้าตาแบบนี้แหละ แต่ตัวนี้อยู่ข้างล่าง เราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยแบตที่เราได้มาเนี่ย แม่ง มันแท้มันเลยหรือเปล่าวะ เพราะ ดูซ้ายมือของเราที่ซื้อมาสองไป หน้าตามต่างกันนะเว้ย ทำไมลายผลิตมันเปลี่ยนแปลงเหรอ ทำไมมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นนะ แล้วทีเนี้ยเราก็แบบอะไรวะ เฮ้ย เราซื้อแบตเตอรี่เทียบอ่ะ อันนี้คือถ้าถ้าเป็นของ GoPro จริงๆก็อยู่มันก็เจ็ดร้อยแปดร้อยนะ นี่เราซื้อของเทียบมา สามร้อยห้าสิบไม่เกิน แล้วเราซื้อของเทียบมา อันนี้ใช้งานได้ดี เราก็คิดว่าเอ้ยแม่งซื้อใหม่ มันก็ใช้ดีเนาะ มันครึ่งราคาของแท้ใช่ป่ะ ซื้อมาแม่งใช้งานไม่ได้ นี่เราใช้งานของเทียบมาเจอของเทียมหรือมาเจอของปลอมวะ อ้าว กลายเป็นว่าร้านบอกว่า เฮ้ยพี่กล้องพี่มีปัญหาหรือเปล่า เฟิร์มแวร์ อ่า แอปพลิเคชัน อัปเดตบ้างหรือเปล่า จะบ้าเหรอ เราก็อัปเดตอยู่นะ GoPro อัปเดตตลอดอยู่แล้วนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละ ก็ไม่รู้เวอร์ชันอะไร แต่กล้องมันก็เก่าแล้วแหละนะ ตั้งแต่ออกใหม่ๆอ่ะ ตั้งแต่หมื่นกว่าบาทจนเหลือตอนนี้ไม่มีราคาแล้วมั้ง ใช่ไหม ก็มันยังใช้งานได้ดีอ่ะ เราไม่ใช่เราเรามีปัญหาแค่แบตก้อนนี้เว้ย นี่ก้อนที่สามเนี่ยที่ซื้อมาในรอบเดือนเนี้ย ในรอบ สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ซื้อมาสองก้อนเว้ย เปิดไม่ติดทั้งสองก้อน ถอดเข้าถอดออก แล้วเสือกใช้งานได้ เราก็ส่งเคลมไป แต่ก้อนเนี้ย มันอยู่ในรับประกันเจ็ดวันคืนเงินไง เราก็ไม่อยากจะเก็บภาระ เราไม่อยากจะเก็บปัญหานี้ไว้ไง เราแม่งคืนดีกว่า เดี๋ยวแม่งเปลี่ยนยี่ห้อไปเลย ไม่ต้องซื้อ ปิด ปิดซื้อยี่ห้ออื่นลองดูที่ที่มีประกันอ่ะ ภายในเจ็ดวันเราสามารถคืนเงินได้ไง ถ้าเกิดแม่งเอามา แล้วเปิดกล้องไม่ติด เราก็แพ็คส่งคืนแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่า โอ้โห แม่งโทษกล้องเว้ย แล้วก็ ฝืนใช้ไปแม่งก็ขัดใจใช่ไหม พอมันเกินเจ็ดวันแม่ ร้านจะแก้ปัญหาอะไรให้เราอ่ะ จะส่งคืนตรวจสอบ หรือว่าเปลี่ยนก้อนใหม่แล้วได้แบบเปลี่ยนก้อนใหม่มาแล้ว ปัญหาเดิมยังอยู่เงี้ยหรอ มันก็ไม่ใช่ไหม ผมก็เลยทำการเนี่ย เอาเป็นว่าขอตังคืนดีกว่า แล้วก็บอกปัญหาเข้าไปที่เรานี่แหละ ที่เราเจอนี่แหละ ผมมั่นใจไว้กล้องผมไม่พังอ่ะ อ่ะ แบตเก่าเสื่อมด้วย ก้อนเนี้ยใส่ไปเปิดติดเลยเว้ย ก้อนเนี้ยใส่ไปเปิดติดแต่ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีไม่ติดอ่ะ เอาสิ แล้วเราจะใช้อีกเหรอ ผมก็ไม่เอานะ ว่าเราขับรถถ่ายเว้ย บางทีขับขับรถอยู่อยากถ่าย ถ่ายไม่ติดต้องจอดรถถอดแบตเยอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม โอเค งั้นก็ ส่งเคลมต้องพูดอะไรเยอะ นะ ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวแพ็คของส่งกันก็ทำเรื่องคืนกับแอป Lazada นี่แหละ ให้ ให้ Lazada คืนตังค์ใน Wallet เดี๋ยวไปซื้อเจ้าใหม่ ไปซื้อยี่ห้อใหม่เลย ไม่ใช้แล้วยี่ห้อเนี้ย เทเลซิน